โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
เอานี่กับมันเพราะเราเพราะถ้ามันไม่ทำอย่างนั้นมันจะมีคอนเทนต์ทำมาหาแดกเลยทุกคน สวัสดีน้องๆพี่ๆทุกคนเลยนะคะสวัสดีจ้า นี่คือเรื่องจริงอะทุกคน ถามว่าอยากกลับมายุ่งไหมไม่อยากกลับมาแต่เห็นแล้วเห็นวันนั้น คิดดูสิมีใครมั่งที่ไม่ดีกับอีสัตว์เดรัจฉานตัวนี้มีใครมั่งไม่ดีกับอีสถุนอีสวะเนี่ยตั้งแต่เราเนี่ยติดตามคดีลูกมันมาเนี่ย ไม่ไม่เออไม่เอาตรงนี้ นะ เมื่อก่อน ไม่เห็นสันดานมันก็สงสารมัน เพราะคิดว่ามันคือผู้สูญเสียที่มันเสียลูกไปแล้วด้วยความที่คนเขาประณามมันทั่วโลกไม่ใช่แค่ในประเทศไทย ว่ามันเนี่ยเป็นตัวอัปปีเป็นตัวจังไรว่าตัวมันนั่นแหละทำให้ลูกมันตุยเผลอๆตัวมันเป็นคนทำณตอนนั้นไม่มีใครเอาเลย ความที่เราเป็นคนใจบุญสุนทานความที่เราเป็นคนเห็นหมกเห็นใจคนเพราะไม่คิดว่ามันจะสันดานเหี้ยขนาดนี้ เราทุกคนที่เข้าไปหามันที่เข้าไปโอบอุ้มเอามันไปด้วยใจเพราะสงสาร จริงไหมทุกคนไปด้วยใจเพราะสงสารไม่มีใครไปแอบแฝงที่จะเอานั่นเอานี่กับมันเพราะเราไม่ได้คิดที่จะไปเอาเรามีแต่ให้ทุกคนที่เข้าไป ไปคนที่ไม่มีที่จะไม่มีเงินไม่มีอะไรให้ก็ไปให้กำลังใจเพราะสงสารมันสุดท้ายคำว่าสงสารคำว่าให้ใจมันเนี่ย เป็นยังไงฮะทุกคนมีใครดีมั่งไหม จะนับภาษาอะไรพวกที่อยู่ต่างประเทศหรือพวกที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือมัน ขนาดคนในหมู่บ้านมันยังไม่มีใครเอามันสักคนหนึ่ง คิดเอาขนาดพยานปากเอกเพื่อนมันเนี่ยวันที่มันไม่มีใครเขาโอบอุ้มเอามันคนในหมู่บ้านมันแต่ละคนดูสิ สุดท้ายกลายเป็นคนเลวทั้งนั้นกลายเป็นมันเป็นผู้ถูกกระทำทั้งนั้น คิดดูสิทุกคนว่าความ สะทุนไม่รู้จะใช้คำไหนด่าอีสัตว์เนี่ยยังไงนะกลายเป็นคนร้ายหมดเลย เพื่อนมันถูกใส่ร้าย ถูกใส่ร้ายว่า จะเป็นซู้กับผัวมันแม่ผู้ใหญ่ใจดีในวันที่มันไม่มีใครเลยลงมาจากศาลเนี่ย ไม่มีใครเขาเอาเลยไปกับน้องบูมไปผูกแขนผูกข้อไม้ข้อมือโอบอุ้มเอามันก็กลายเป็นมันไปใส่ร้ายว่าจะอชอบผัวมันเพื่อนมันที่ขึ้นลงขึ้นศาลด้วยกันกลายเป็นว่าชอบผัวมัน ใส่ร้ายเขา ว่าตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำสุดท้ายเป็นไงเวรกรรมมันมีจริง เห็นไหม ลูกมันน่ะ ลูกมันขาดควยได้ไหม กี่ควยแล้วนั่นน่ะ ดูสภาพลูกมันนี่หน้าเนี่ยวัยรุ่นสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเนี่ยมันต้องดูดีนี่ดูหน้ามันเพราะอะไรเวรกรรมที่มันใส่ร้ายป้ายสีคนก็ไปตกที่ลูกมันไง เห็นไหมทุกคน นี่คือความจังไร เงินที่มันได้ไปจากความบริสุทธิ์ใจของ เอฟ ซี ที่เขาช่วยเหลือมันอะ ที่เขาช่วยเหลือมันทุกอย่าง นะ สุดท้ายมันไม่จริงใจกับเขามันเป็นเงินร้อน เป็นยังไงอะไปซื้อที่ป่าสงวนโดนยึดเพราะเวรกรรม จนถึงทุกวันนี้ศาลตัดสินแล้ว คนร้ายก็ถูกลงโทษแล้วอยู่ในคุกในตารางแล้วมันมีความสุขไหมไม่ มันยังวิ่งขึ้นลงขึ้นศาลยังวิ่งมีปัญหาเพราะอะไรเพราะเวรกรรมที่มันไม่ได้ให้ใจเขาที่มันใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเขาสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ มันไม่มีความสุข เห็นไหม เพราะอะไรเพราะมันใส่ร้ายเขา ทุกคนน่ะมีแต่คนดีกับมันทั้งนั้น ฮะ แต่สันดานมันเหี้ยไม่มีใครเขาไปทวงถามไม่มีใครเขาไปทวงเอาอะไรหรอก นะ แทนที่มันจะมีความสุขเป็นยังไงอ่ะ จริงไหมทุกคน เพราะมันเหี้ยมันระยำมันอับปีนี่ไง ดูหน้ามันสิมันมีความสุขไหม เงินที่ได้มาจากสิ่งที่เขาให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจโดยที่เขาไม่มีใครเขาหวังผลตอบแทนอะไรสุดท้ายมันมาดูถูกมันมาดูหมิ่น มันมาใส่ร้ายป้ายสีเขาว่าเขาเข้าไปหาแสงมั่งว่าเขาเข้าไปเพราะอย่างนั้นนี่ เนี่ยเห็นไหมมันถึงได้เดือดร้อนอยู่อย่างนี้ไงมันถึงได้เดือดร้อนอยู่อย่างนี้ไงคิดดูนะ โกหกเหรอคนไหน คนไหนที่กระเป๋าหนัก คันพี่หนูนาพี่น้องมันแท้ๆบอกว่ามันนินทาพี่หนูนา เพราะอะไรเพราะไม่เปเยอะทำไมถึงไม่เปเยอะขนาดไม่เปเยอะเดี๋ยวจะสรุปมาให้ สลิปมีหมด ยืมน้องบูมเป็นปีที่ให้มันหลังจากนั้นพอติดต่อกับมันได้มันขายของเราถึงไปสายตรงผ่านสามีนี่ยี่สิบเจ็ดครั้ง นี่ผ่านสามีนะ ไม่ใช่แค่ซื้อผ้านะ ไม่รู้ว่ากี่ปาถะอะไรมั่งฝากรวมให้พี่ให้น้องมันให้ โน่นนี่นั่นโน่นนี่นั่นฝากให้เพื่อนมันเพราะคิดว่าทุกคนที่อยู่กับมันตอนนั้นกลุ่มนั้นทั้งกลุ่มกลุ่มที่เป็นพยานอยู่กับมันทั้งกลุ่มเราฝากคนนั้นห้าร้อยคนนี้เท่านี้เวลามีอะไรพี่หนูนะ อันนี้มาและเด้อกับพี่อันนั้นมาและเด้อน้องโอ้ยเลือดตนมันแม่หมูหนูแม่อีนั่นแม่อีนี่แม่อืมมันบ่มีสิกินได้พี่หนูมันก็มาอาศัยหนูนี่ล่ะก็ได้พี่หนูนานี่แหละเป็นผู้ใหญ่ใจดีเพราะพี่หนูนาไม่ขี้เหนียวพี่อันนี้มันกับบ่มีอันนั้นกับบ่มีว่าเขาทุกคนแม้กระทั่งไอเนี่ยไอช่างเนี่ยมันก็ว่ากับเมียเนี่ยขนาดเราจะช่วยไอ้ช่างเนี่ยซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อต้นมงต้นไม้อย่าซื้ออย่าโอ้ยอีสัตว์สวัสดีทุกคนนะคะว่าทุกคน นะ มันไม่ไอ้นี่หรอกนะ แล้วเป็นไง เราเนี่ยเราเนี่ยไปเรื่อยๆขนาดเราไปเรื่อยๆไม่รู้เท่าไหร่เดี๋ยวไปสรุปมาให้ แล้วผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่ได้ไปใกล้ชิดสนิทสนมมันนั่นคือผู้ใหญ่ที่สายเปย์แบบหนักๆแบบเป็นล้านแก เกือบล้าน ได้เข้าบ้านมันได้ไปอยู่แล้วเวลาให้มันให้เขาไปหามันไปโกหกหลอกลวงเขา ขนาดพี่คนนึงเห็นไหม เขาซื้อแพะซื้อแกะให้เขาทำคอกแพะคอกแกะให้สารพัดละเพเอาไปกินไปเที่ยวเหมือนผู้หญิงเนี่ยพี่ผมดำเนี่ยอีกคนหนึ่งเนี่ยเอาไปกินไปเที่ยวช่วยเหลือทุกอย่างตอนนั้นไม่มีอ่าตอนนั้นอ่าใส่ร้ายป้ายสีเพื่อนว่าเพื่อนเนี่ยนะอยากซี่ผัวตัวเองแล้วก็ไปหาเรื่องยากับเขา เป็นไงฮะสุดท้ายให้เขาไปบ้าน พาเขาไปไหนพาเขาไปดูที่ ว่าจะถมที่ตรงนี้ว่าจะทำเป็นขายนั่นขายนี่อยากให้เขาลงทุนให้พอเขาไม่เอาด้วยพอเขาไม่นี่ด้วยเขาบอกว่า อะไรอ่ะมันเยอะเกิน limit มันเยอะมันไม่คุ้มโน่นนี่นั่นพอเขาให้เหตุให้ผลเขาเนี่ย อ่าอธิบายให้ฟังไม่พอใจด่าเขาโยนคอนเทนต์ให้ใครเอาคอนเทนต์ให้อีแม่นอกไส้เล่นเอาคอนเทนต์ให้คนนั้นคนนี้ที่อยู่เคียงข้างมันเนี่ยออกไปด่าพอไปด่าแล้วเขาก็อยากออกมาตอบโต้ด้วยการที่ว่าเขาอยากออกมา อธิบายสุดท้ายกลายเป็นบิดเบือนกลายเป็นคนเลวเห็นไหมนี่คือสันดานของอีสัตว์เนี่ยแล้วตัวมันล่ะตื่นขึ้นมาตีหน้าเศร้าตื่นขึ้นมาเนี่ยนะขับรถพาลูกไปหาควยอ่าต้องเอาควยไปด้วยเพราะลูกขาดควยไม่ได้เพราะเป็นเวรกรรมทีเนี้ยนะเห็นไหมแล้วทีเนี้ยอ่าก็ทำเป็นหน้าสลอยไม่พูดไม่อะไรเพราะว่าอะไรเพราะเอียปีจังเอียไปบิดแล้วเพราะคนที่ออกมาปกป้องคนที่เชื่อคนที่คิดว่ามันเป็นผู้อ่าเป็นคนดีเนี่ยก็ออกมาด่าไงแล้วทุกพวกเราทุกคนเนี่ยที่มีช่อง YouTube ก็ไปด่ากับใครก็ไปด่ากับไอ้คนที่มันออกมาปกป้องไงกลายเป็นมันเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำกลายเป็นมันไม่ได้ว่าใครมันความฉลาดของอีสัตว์เนี่ยของอีสถุนเนี่ยเนี่ยแหละค่ะทุกคนแล้วเป็นไงพี่ผมดำ พี่ผมดำก็ลงทุนไม่น้อยทั้งจะหาผัวทั้งจะหาผัวญี่ปุ่นให้มันด้วยนะตอนนั้นอ่ะอ่านะลงทุนสารพัดเป็นไง ไปพอเขาไปบ้านพาเขาไปดูที่จะพาเขาปลูกรีสอร์ทจะปลูกบ้านให้พี่อยู่ตรงนี้ถ้าพี่มาปลูกบ้านตรงนี้นะอืมถ้าพี่มาปลูกบ้านตรงนี้นะอ่าพี่มาหาหนูพี่จะไม่ต้องมาไม่ต้องไปหาที่นอนที่อื่นอ่ะอืมหนูมีที่อยู่แล้วเพียงแต่พี่มาถมที่แล้วก็พี่ก็เอานี่นะแล้วพี่ก็มาปลูกบ้านใส่เลยทำเป็นเหมือนรีสอร์ทอยู่เลยหลอกเขาเพื่อที่จะให้เขาลงทุนไงคือความฉลาดของอิสัตว์เนี่ยทุกคนอะความฉลาดของอิสัตว์เนี่ยเป็นยังไงล่ะคะ